Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Just when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Just when the bullets fly, I'm the last one.
สวัสดีครับ ผมจากร้าน TSS Tag Gear ครับ วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่นะครับของ Safariland มาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ วันนี้มันจะเป็น Quick Review นะครับ จะเป็นซองปืนพกนะครับ รุ่น IncogX นะครับของ Safariland นะครับ ออกแบบโดยคุณ Travis นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูรุ่นและรูปแบบก่อนนะครับ ตอนนี้มันมี 4 รุ่นหลักๆนะครับสำหรับ Glock 19 17 นะครับ 1 รุ่นสำหรับGlock 43 หรือ 43X นะครับ อีก 1 รุ่นนะครับ แล้วก็จะเป็นSig Sauer นะครับ P365 อีก 1 รุ่น แล้วก็รุ่นสุดท้ายจะเป็นสำหรับSig Sauer P320 นะครับ จะมี 4 รุ่นหลักๆอยู่นะตอนนี้ แล้วแต่ละรุ่นนะครับแบ่งย่อยมาเป็นอีก 2 แบบนะครับ แบบที่มี Mag Caddy นะครับ ซึ่งเป็น Mag แบบนี้นะครับ Mag Caddy จะมี magazine สำรองเสริมนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นไม่มี Mag Caddy นะครับ เป็นซองพกปกตินะครับ ในแพ็กเกจของเขานะครับ ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับแพ็กเกจค่อนข้างสวยงาม นะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นตัวซองนะครับ แล้วก็อ c เซสซอรี่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ค่อนข้างจะดูสวยงามนะครับ เพราะว่าเป็นซองพกในที่ระดับเป็นพรีเมียมนะครับ ออกแบบโดยคุณฮาวิทราวิสเนี่ยค่อนข้างจะออกเป็นพรีเมียมนะครับ ใช้งานได้หลากหลายภารกิจนะครับ ตัวซองเองนะครับ บุด้วย นะครับภายนอกเหมือนเป็นวัสดุกำมะหยี่นะครับ หมดเลยนะครับ ทั้ง 2 ด้าน มี ที่สวมนะครับกับเข็มขัดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Mag Caddy ก็จะมีเป็นแม็กสำรองให้นะครับ เราสามารถใส่แม็กสำรองได้1แม็กนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นซองเหมือนกัน นะครับ เป็นซองปกติโดยที่ไม่มี Mag Caddy นะครับ ด้านในของตัวแพ็กเกจนะครับก็จะเป็นแบบนี้ถ้ามีตัว Mag Caddy นะครับก็จะมีเป็น Mag Caddy ด้านในแบบนี้ พร้อมกับนะครับ ตัว spare สำรองตัว manual นะครับการใช้งานแล้วก็มีน็อตมาสำรองเพิ่มนะครับ ข้อพิเศษอีกประการหนึ่งนะครับของซองพกในตัวนี้ออกแบบ ให้ติดกับ ไฟฉายแบบไมโคร เกือบทุกรุ่นนะครับแต่ต้องเน้นนะครับเป็นแบบไมโครเช่น Glock 19 ตัวนี้นะครับสามารถติด Red Dot ได้นะครับเว้นช่องนะครับสำหรับติด Red Dot ติด Optics ทุกยี่ห้อนะครับ ติด นะครับ ไฟฉายแต่ต้องเน้นนะครับเป็นตัวของ Microlight นะครับ Microlight อย่างเช่นตัวนี้คือ TLR7 นะครับมันถึงจะใส่ได้นะครับ ใส่ได้พอดี นะครับ พอดีปากลำกล้องด้วยเห็นไหมครับมันจะพอดีกันเห็นไหมครับ ทำให้นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพหมายความว่าซองพกในส่วนมากนะครับจะไม่ติด จะติดตัวของไฟฉายไม่ได้นะครับหรือจะติด Red Dot ไม่ได้ตอนนี้ ปืนเราสามารถติดได้ทั้ง Red Dot แล้วก็ไฟฉาย และเป็นซองพกในพกซ่อนด้านในด้วย นะครับสินค้าตัวนี้นะครับเพิ่งได้ไป ออกในงานโชว์ในงาน Defense มานะครับตอนนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับถ้าท่านสนใจสินค้านะครับสามารถติดต่อที่ร้านผมได้นะ TSS Tag Gear นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่นะบางส่วนแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเพิ่มอีกพอสมควรนะครับตอนนี้มีจำกัดแต่กำลังจะมาเพิ่มในอีกไม่ช้านะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยครับทั้งหน้าเพจ Facebook หรือทาง YouTube นี่ก็ได้นะครับหรือ ทาง Line แอดของร้านนะครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ